ไปห้องนู้นห้อง
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เจอผีบอกกันนะเพื่อน เอ้ยเหี้ยอะไรน่ะใครโดนสิงไอสัตว์
กูไม่เป็นอะไรกูปกติดี
ติพ่อติแง่
กูปก
ติพ่อ
ปกติดีเพื่อน
ติเหี้ยอะไรสัตว์
กูปกติ
ไปไหนก็ไปเลยเหี้ย อี
กูปกติดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยเชื้อโรคอี
เพื่อน
ออกไปเหี้ย
กูปกติดีกู
เชื้อโรคไอสัตว์
กูปกติดีเพื่อน
กูไม่ได้เป็นอะไร โควิดเอ้ย ไอ้แม่เย็ด
ไปทางไหน
โอ๊ะ
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง
ปิดไม่ได้ปิดไงปิดไงเอาเอา ปิดปิดปิดนึก
ปิดเหี้ยปิด
ปิด ปิด ปิด
เออ ไปลงไปลงไป
เงียบเก็บ เดี๋ยวมันได้ยิน
ไปซ้ายไหมไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
กูเดินเนี่ยหมุนกูเก่ง
What the fuck อ่า เฮ้ยพี่จะหมุนทำไมเล่า
เป็นไงโอ๊ยชน
เออนี่ไง
เสียงอะไรวะเป็นสัตว์ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
เมื่อกี้ เหี้ย โอ้ยทำไมแมปไม่มีอะไรเลยกระจอกจริงๆ ขอมอนโหดๆดี ขอโหดๆอ่ะขอเบิ่มเบิ่ม ขอเบิ่มเบิ่ม ขอเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่มมาขอเบิ่มเบิ่มมา
กดตัวทีมันพิมพ์แล้วพูดได้นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวใครพิมพ์
พูดด้วย
อะไรวะโคตรชัดอะโคตรชัดอะไอ้เหี้ยโคตรชัดอะ โคตรชัดอะ
มานี่มานี่มานี่เอาหัวมันเอาหัวมัน ดำดำเย็ดเย็ด เย็ดจริง
มึงทำกับหัวกูอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เฮ้ยเธอเงียบเงียบ
ตายสอง
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งทำงานอีก
ควาย เล่นเองไป อยู่ด้วยกันเพื่อน
จริงอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเพื่อน
เจอผีให้บอกไหมห้ามทิ้งกันนะเข้าใจไหม
ได้ห้ามทิ้งกันได้
ไอสัตว์
ไทยเฮ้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 ยไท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 ยเก็บมันเก็บมันมาเออเฮ้ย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 ตาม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 
ไอ้ที่ไหนโดนผีไปชักหัว
ลูก
ขวา
อุ้ย
ตาข้างบน
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาใต้โต๊ะมาใต้โต๊ะโอ๊ะ
อ้าว
เอ้าแล้วกูโดนตี
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน เฮ้ย ไอเด็กเหี้ย